เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการผสมอาหารนะครับ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ ทีละนิดครับ นี่ครับ พออาหารมันเปียกทั่วๆกันครับ แต่ว่า ไม่เละจนเกินไป แล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะครับ ตัวนี้นี่ เคล็ดลับเลยนะครับ ผมใช้เกล็ดขนมปังนะครับ ที่ใช้ทำขนมนะครับ ช่วยในการแตกตัวใส่ลงไปเล็กน้อยครับ กะประมาณ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะครับ เสร็จปิดฝาทิ้งไว้ ให้มันเซ็ตตัว อ้าวอยู่ตรงนั้นนะ โอ้ยเลย อ๋อ <laughs> ตัวเล็กตอนวิ่งแรงอะ ตะวินก็เหมือนกัน ตะวินอะ ตะวินก็เสีย ไอ้ไอ้น้ำหลุด
เสียงดังฟังชัด
อุ้ยเขียบาดมือ ใส่เซฟบาดมือกู
เสียงดังฟังชัด
ห้าโลไปเนี่ย
บาดเด้อ
ตาขวาตาขวาราคา
ฝ่าฝ่ายาวเด้อฝ่ายาวจัดเลย
โดนแล้วมั้ง ติดอะไรอะ
ไม่ตอนพี่ข้างหน้าผมอย่างเงี้ย
อ๋อปล่อยมันดึงไม่ออกไว้ก่อน เอาออกอะ สกแวนสมั่ง <laughs> เอ๊ะลม เอาเรื่องก่อน หวานจริงด้วย
คิดว่าใหญ่
นี่
ละละลานชาวบ้านเขาไปทั่ว
วิ่งแรงว่ะ ปุ๊ดเลย
อยากเจอแล้วอย่างเงี้ยเจอแล้ว
อะไรวะมันเป็นปลาอะไรวะเนี่ย ผสมเหรอ
มรกตดิ
พูดแต่มันแรงว่ะออกตัวพุ่งปุ๊ดเลย
อืม
จากกระยี่สกใหญ่เฮียไปอะ เฮีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยก่อนตักดิแล้วตักให้กูหน่อย
เอาไอ้เหี้ยจับ จะจับสวิงเสร็จไปจับขันเบ็ดนู่นน่ะ
เฮียมันดึงเซฟกูหมุนไม่ทัน
เออแป๊บนึงเดี๋ยวนะ เหี้ยรอกูจับ
เราขันเบสไปเขี่ย
ไอ้เหี้ยจะเอาคันเบ็ดไปกล่องมันน่ะ ขัดไปแล้ว
หมอกดสู้กันหน่อย โอ้โหคิดแรงว่ะ อืม
โอ้แม่งสายเป็นปลาดุกหรือวะ
ดุกก็วะดุกก็มีเนี่ย
สายเป็นปลาดุกเลยดึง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 เลย
เอองัดกันได้เต็มที่หน่อยอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างนี้สบายวะโบ้ไม่ใช่มรกต ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ช่วยกันดิเอาสวิงมึงก็ได้นะ
ไม่ได้ เห็นถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวจะหาว่าเอาตุ้มจ้าน
ติดอะไรวะ โอ้ติดมะพร้าว
เหี้ยมองมาแต่ข้างล่าง
อืม เอาอยู่สวายก็ได้วะ
ได้หลายเด้อได้หลายเด้อ
ดีกว่ายี่สกเยอะ
แต่นี่อยากได้ตะเพียนมาเนี่ย
อุ้ยกัดมือกู
เดี๋ยวคันรุ่นเดียวกันออกไปมันจะดังแล้ว
เราจะแสบหูนะ
คันอันเดียวกันรุ่นนี้
เอฟเฟกต์อะพี่ปุ๊กบอกมีเอฟเฟกต์ด้วย